เมื่อคนที่ไม่เคยไป disneyland มางาน บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก อันนี้ก็คือแต่งตัวมาเป็น villain มาก แต่ว่าจริตแบบใดแบบใดมากแบบใด จริตคือซนมากไม่ไหวเพราะว่าตื่นเต้นมาก คือใครที่ไม่เคยไป disneyland คือเขาบอกเลยว่ายกมาให้แล้วที่เมืองไทย ที่ centralworld นะคะ ตอนนี้มีจัดงานอยู่นะคะ อันนี้ก็แบบไปนั่งเป็นบัลลังก์นะคะ เออ แถมยังมีงานที่ข้างนอกเลยนะ แล้วก็ไปต่อกันเลย บอกเลยว่างานข้างนอกก็คือน่ารักมาก จับมือมิกกี้เมาส์ด้วย นี่นี่ตีตีตีเลยตีเลยตีเลย เออ อันนี้ก็แบบ เอ้ยเชิญเชิญทุกคนมานะครับ ไม่เชิญตัวเอง <laughs> เออ อันนี้คือพยายามแบบพยายามทำตัวร้ายแล้วนะ แต่ว่าเป็นคนซน <laughs> แต่ว่าเราตื่นเต้นนะเพราะเขาอยากคือน่ารักมากแล้วก็คือแบบตรงนี้แบบมิกกี้เมาส์แล้วก็มีน้องมีปู แล้วก็มีนิกกับ น้องจูดี้จากซูโทเปียที่หนูชอบด้วย แล้วก็กระเป๋ามีปูอันนี้คือหนูอยากได้มาก คือถ้าไม่ติดเราไม่มีตังค์นะ อันนี้คือความฝันใส่ชุดเจ้าหญิงมากอะความฝันตอนเด็กที่แบบจะใส่ชุดเจ้าหญิงอะทุกคน ส่วนอันนี้คือโซนที่หนูชอบมากนะ คือโซนซูโทเปียนั่นเอง เพราะว่าหนูชอบนิกกับจูดี้มากๆ น่ารักสุดๆเลย น่ารักมากๆ อันนี้คือแบบ อันนี้บูจี้ อันนี้บูจี้ เออ จะบอกเลยนะคะว่างานทั้งงานคือแบบน่ารักถ่ายรูปสวยมาก อยากบอกทุกคนเลยนะคะว่าต้องห้ามพลาดแล้วเพราะว่าเขายก disney มาที่ centralworld แล้ว ต้องอย่าลืมมาถ่ายรูปแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ใครที่ช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงนี้ไม่มีแผนไปไหนแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะ